และโหสุดท้ายครับชุดการแสดงที่สามลูกมาเร็วหนึ่งคน หยุด
ชึบ
หยุด ชุดนี้ต้องพิเศษหน่อยครับผมท่านประธานนะ ต้องเต้นมาด้วย
อ๋อต้องเต้น
ต้องเต้นมาด้วยนะถ้าไม่เต้นมาไม่ได้คะแนนนะ
อื
นะ
ม
เมาคลีล่าสัตว์ก็เมาคลีล่าสัตว์ข้าแช่ข้าข้าแช่ข้าตลกเดี๋ยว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 
ฮะทำไมฮะ
หนูเต้นแล้วเดินมาด้วยสิลูกถ้าหนูเต้นอย่างนี้
อ๋อ
ทั้งคืนก็ไม่ถึงหรอกฮะ ต้องเต้นแล้วเดินมาด้วยเมาคลีล่าสัตว์เดี๋ยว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 
เนี่ยฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อาจารย์ครับอ่าถ้าผอเรียกฮะ
อะไรฮะ ไอ้นี่เดี๋ยวนามสกุลอะไรเนี่ย ฮะ กมลโรจน์สิเอ๊ะเป็นไรเอ๊ะ ไปนู่นเลยไปนู่นเลยตรงนี้เลยตรงนี้เลยมานี่เลยกมลโรจน์สิริใช่ไหมมานี่เลย
ถูก
มานี่เลย ไอ้ได้ตัวเป๊ะพอดีเลย
ถูกตัวด้วยเป็นไง
ถูกตัวด้วย จันหมูจันหมูจันหมู
ครับ
จันแบงค์จันแบงค์จันแบงค์ไปจันแบงค์จันแบงค์จันแบงค์ จันแบงค์เอ้จันแบงค์เขาไปนี่นี่ จันแบงค์นี่เขาเป็นลูกเสือนะตั้งแต่เด็กเขาไป เขาไปงานชุมนุมลูกเสือที่อินเดียมาด้วยนะเนี่ยดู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 เขาไปเรียนรู้วัฒนธรรมอินเดียมาทำให้เหมือนทำให้เหมือนครูเขาทำอะไรทำให้เหมือนนะทำให้เหมือนนะเฮ้ ทำเหมือนครูบวกสามสิบคะแนน เราทำให้เหมือนทำให้เหมือนดูตัวอย่างให้เหมือนเฮ้ รีบาบารีบาบา มันปวนปะสันเดยมันปวนลาลีมาบุษยาลาลาลีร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 ี รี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 บารีบาบารีบาบารีบาบามันปวนละปะสันเดยมันปวนละปะสันเดยมันปวนลาลีมาบุษยาลาลาลีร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 ี รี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 อิงอิง ลาบุลา ลีลามาบุษยาลา ลีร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 ี รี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 เดี๋ยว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 อันนี้จะหาอะไรกินแล้วเนี่ย เป็นไงลูก หนู เหมือนก้มไม่ค่อย เหมือนก้มไม่ค่อยลง อ่ะมานี่ลูกมานี่ตรงนี้ตรงนี้ เคารพเคารพประธานลูกเคารพประธานอยู่ไหนฮะ เขาให้มาโหไปได้ให้มาหอบหายใจแรงเกิน เป็นอะไรกันเป็นอะไรกันเป็นอะไรกันท่านผอลูก ฮะ อ้าวเป็นลมเลยทีนี้ เป็นลมถามเป็นอะไรท่านผอเป็นลมครับ โฮโฮโอเค โอเค you just hold โอเค you hold
โอ้
อันนี้หอบ โฮโฮแบบนี้โอเคพร้อมหนึ่งสองสาม ไป นี่ เมื่อกี้เห็นแกโหเห็นแกหอบบวกให้อีกสิบคะแนนเป็นสามสิบคะแนนชุดที่สามบวกสามสิบคะแนนครับตบมือฮะ
เยี่ยม
เมื่อกี้ที่เต้นมาทั้งหมดที่เต้นมาทั้งหมดจำท่าทางได้ไหมเต้นกลับไปเลย ไม่ได้ครับอาจารย์แบงค์พาเรื่องของไฟขอเสียงตบมือและในขณะนี้ขบวนแห่สลากพวงมาลัยกำลังจะเริ่มเดินขบวนแห่ขอให้เราตบมือไปตามจังหวะพร้อมเพรียงจนจบกว่าจะจบเพลงโอเคฮะ
แค่นี้ยังถ่ายทำไม่ทันเลยฮะ
ไป พวงมาลัยเจ้าเอ๋ยเจ้าอย่า